สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้ไอเท็มโค๊ตนะฮะ ก็กรุณาดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม แล้วไปดูกันเลย
โอเคฮะ ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NUNI นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวกิจกรรมของสายฟรีนะฮะ แล้วก็ซื้อแว่นตาพี่บ่าวกันนะ เพราะว่าเป็นแว่นที่เข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ว่ากิจกรรมของสายฟรีนั่นก็คือ กิจกรรมตึกนี้ต้องรอดสองนะฮะ กิจกรรมก็ทำง่ายๆครับผมเพียงแค่ Booyah หนึ่งครั้งแล้วก็เล่นครบสิบนาทีนะฮะก็จะได้รับของทั้งหมดไปเลยนะครับ เสื้อตัวนี้นะครับก็คือแจ็คเก็ตเขียวของผู้หญิงนะฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามารับกันเลยนะครับผมกดรับไปครับผมกดรับครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ของมาครบแล้วนะฮะแล้วเราไปซื้อแว่นตาพี่บ่าวกันเลยนะครับผม เข้ามาที่หน้าร้านค้านะฮะ แล้วก็เลือกนะ แว่นตาพี่บ่าวสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผม กดเข้ามาฮะ เป็นแว่นแบบคล้ายๆเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นะ แว่นกลมๆนะฮะ ในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับผม เราก็อย่ารอช้านะ กดซื้อไปเลยครับ มีคูปองลดราคานะฮะ แต่ใช้ไม่ได้นะครับ จัดไป แล้วกดใช้ทันทีครับผม แค่นี้นะฮะ เราก็ทำการซื้อแว่นตาพี่บ่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองไปใส่ชุดแจ็คเก็ตเขียวของผู้หญิงดูนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ใส่มาแล้วนะครับ สีก็เข้ากับทรงผมมากนะฮะสำหรับแจ็คเก็ตเขียวนะฮะ และสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เราก็มาทำการรีวิวกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะฮะ
และนี่ก็คือไอเท็มโค๊ตนะฮะ ก็เพื่อนๆก็ลองมาเติมกันได้นะครับผม แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย